คือถ้าเจอนายหน้าที่พาคนซื้อเข้ามา คนซื้อยังไม่มาหรอก แต่จะเป็นลักษณะที่แบบเขาบอกว่าคนซื้อต้องการซื้อที่ดิน
อืม อ่ะ
ถ้าเป็นมินจะถามก่อนเลย
อืม
คนซื้อเนี่ย ซื้อทำอะไร ตั้งงบประมาณนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ มันต้องมีงบ คนซื้อทุกคนนะคะ
อือฮึ
โดยเฉพาะนักลงทุนนะมินฝากนายหน้าทุกๆท่านเลยนะสำหรับน้องใหม่ๆที่เพิ่งเข้าวงการนะคะ นักลงทุนทุกคนนะ
อืม
ไม่มีใครตัดสินใจซื้อที่ดินโดยปราศจากตัวเลขในใจ เขาเคาะเรียบร้อยหมดแล้วนะ
อือฮึ
เขารู้แล้วว่าปลายทางเขาได้กำไรเท่าไหร่
อืม
และต้นทางอ่ะเขาต้องซื้อที่ดินนะคะในราคาไม่เกินเท่าไหร่
อือฮึ อือฮึ อย่างเช่นถ้าทำหมู่บ้านมันก็จะมีหมู่บ้านที่เข้าจัดสรรไม่เข้าจัดสรรจัดสรรเล็กกลางใหญ่เล็กพิเศษขอบเขตของการใช้ที่ดินก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เป็นอพาร์ตเมนต์ก็แตกต่างกันไปอีกระยะล่นระยะ setback อะไรพวกนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆมาแล้วเดาๆมาเหวี่ยงอะว่าที่ดินมันเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยฮะสมมุติว่ามีใครได้ข้อมูลมาว่าให้หาที่ดินให้หน่อยขนาดเท่านี้ถึงเท่านี้อยู่ในโซนนี้ให้ถามกลับไปว่า
ถูกต้อง จะทำอะไร งบเท่าไหร่
นี่ไง
แล้วต้องการโซนทำเลตรงไหน
เมื่อกี้มีโค้ชมินบอกศัพท์มาหนึ่งคำมันมีนายหน้าที่ติดทุน
ค่ะ
แล้วก็นายหน้าที่
ติดเจ้าของทรัพย์
ลองอธิบายนายหน้าที่ติดทุนกับนายหน้าที่ติดเจ้าของทรัพย์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่ามันแตกต่างกันยังไงฮะ อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับสถาปนิกบ้านๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับกูรูนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนายหน้านะฮะโดยคอนเซปต์เป็นไงครับ
เรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกันกับสังคมสถาปนิกบ้านๆค่ะ
นี่และในซีซั่นนี้นะครับเราจะมาในธีมคอนเซปต์เริ่มต้นจากนายหน้าสู่นักพัฒนาอสังหามืออาชีพและวันนี้เราอยู่กับโค้ชมิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสถาปนิกบ้านๆทุกๆคนนะคะ ชื่อว่าโค้ชมินดารวันค่ะ จากเพจโค้ชมิน The Agent Shortcut นะคะ
เนี่ยสุดยอดเลย
นี่นะ ก็ตอนนี้นะคะมินเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านค่ะ ชื่อว่าโครงการบ้านสุขอาศัยนะ รวมไปถึงเป็นวิทยากรอาจารย์พิเศษนะคะ เรื่องของการตลาดและการขายอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของหนังสือ bestseller สร้างเงินล้านจากวิกฤตเปลี่ยนชีวิตด้วยอสังหาออนไลน์นะคะ เล่มนี้เลย และสุดท้ายก็คือเป็นเจ้าของบริษัทโบรกเกอร์ค่ะ
อือหือ
ที่มีชื่อว่า JP Real Estate นะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเอาความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของการขายอสังหาเนี่ยมาตีแผ่ให้ทุกคนนะคะ
อือหือ
อย่างจัดเต็มเลย เดี๋ยววันนี้เราติดตามกัน
ได้เลย โอเค อันนี้คือเราเป็นแบบนายหน้ามืออาชีพเลย
ใช่
เป็นอาชีพนายหน้าเลยมันจะมีนายหน้าหลายแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีก็เป็นมือสมัครเล่น เป็นคุณป้า คุณยาย คุณน้าที่หาอาชีพเสริม มีการบอกขายบอกผ่านกันอะไรเงี้ย แล้วก็คาดหวังที่จะได้ 3% อันนี้ฮะ ความแตกต่างระหว่าง2คนเนี้ย ระหว่างนายหน้าที่เป็นมือสมัครเล่นกับนายหน้ามืออาชีพเนี่ย มันมีความต่างกันยังไงบ้างโค้ชมิน
มีความต่างเยอะ ถ้าเป็นมือสมัครเล่นน่ะ หลายๆครั้งอ่ะ มือสมัครเล่นน่ะ ไม่รู้ว่าเจ้าของทรัพย์ตัวจริงคือใคร ความหมายคือเพื่อนบอกมาว่ามีที่ดินแปลงนี้จะขาย
อืม
ถ้าขายได้เดี๋ยวแบ่งค่านายหน้ากัน
อ่าฮะ ง่ายกว่า
คือหมายของมินอะสมมติมีนายหน้าติดต่อมา
อือฮึ
บอกว่าจะซื้ออ่ะมินอะปกติเราจะติดคนขายอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะเราต้องมีการทำสัญญากับเจ้าของทรัพย์ถูกไหมคะ
อืม
ถ้า
อือฮึ
บางครั้งอ่ะจะมีนายหน้าบอกว่าเนี่ยพาคนซื้อเข้ามา คนนายหน้าขอเป็นคนตัดสินใจเองได้เลย สนิทกับคนซื้อมากตัดสินใจได้เลย ที่ดินแบบเป็นร้อยล้าน คนซื้อไม่ต้องมาดูนายหน้ามาดูตัดสินใจได้เลย
อืม
เนี่ยเจออย่างเงี้ยบ่อย
ตัดสินใจได้เลย <laughs> แล้วเวลาเจออย่างนี้ทำไงแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะว่ามันมีโอกาสทำงานฟรีนะจากที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วเราแก้ปัญหานี้ไง
ใช่ คือถ้าเป็นมินอ่ะมินจะไม่เมื่อก่อนเราตอนทำแรกๆเราจะดีใจตื่นเต้นนิดนึงว่าเฮ้ย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ซับเข้ามาโอกาสโอกาส
คือในหัวเอา3%คูณราคาที่ดินเรียบร้อยแล้ว
โอ้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
เออ <laughs> เรียบร้อยแต่คือพอด้วยประสบการณ์
ตอนนั้น <laughs> บริหาร Money Management แล้ว
เรียบร้อยคือเราก็
<laughs> วางแผนใช้เงินแล้วยังไม่ได้เลย
จินตนาการในหัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอแบบว่าเราเจอหลายๆเคสอะค่ะมันไม่จบไงเราก็ใช้วิธีการ
อือหือ
ตั้งคำถามกลับไปหานายหน้าอันนี้เป็นทิป
อ่ะมาเลยครับมาเลยนี่ฟังเลยนะฮะทุกคนฟังเลยนะครับเวลาเราเจอรูปแบบของที่ดินหรือทรัพย์เข้ามาเนี่ยครับที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะไปซ้ายไปขวามาดูเลยครับเป็นไงครับเทคนิคนี้
คือถ้าเจอนายหน้าที่พาคนซื้อเข้ามาคนซื้อยังไม่มาหรอกแต่จะเป็นลักษณะที่แบบเขาบอกว่าคนซื้อต้องการซื้อที่ดิน
อืม อ่ะ
ถ้าเป็นมินจะถามก่อนเลยคนซื้อเนี่ย
อืม
ซื้อทำอะไรเพราะโดยกฎหมายอะค่ะถ้าเขาซื้อทำหมู่บ้านซื้อทำโรงงานซื้อทำโกดังหรือซื้อทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีข้อกำหนดของผังเมืองพรบก่อสร้างควบคุมอยู่ใช่ไหมคะว่า
ครับ อือฮึ เยอะเลย ผังเมืองผังสี
ใช่มันก็จะเช็คก่อนว่าเขาซื้อทำอะไรแล้วก็ตั้งงบประมาณนะคะอยู่ที่เท่าไหร่มันต้องมีงบคนซื้อทุกคนนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนนะมินฝากนายหน้าทุกๆท่านเลยนะสำหรับน้องใหม่ๆที่เพิ่งเข้าวงการนะคะนักลงทุนทุกคนนะ
อือฮึ อืม
ไม่มีใครตัดสินใจซื้อที่ดินโดยปราศจากตัวเลขในใจเขาเคาะเรียบร้อยหมดแล้วนะเขารู้แล้วว่าปลายทางเขาได้กำไรเท่าไหร่และต้นทางอ่ะเขาต้องซื้อที่ดินนะคะในราคาไม่เกินเท่าไหร่
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมี budget
อือฮึ
ถามนายหน้ากลับไปเลยว่า
อือฮึ
ราคาในใจอ่ะของนายทุนนะคะ budget อ่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวยกภาพให้เห็นชัดๆหน่อยสมมุติว่าในทุนเดินมาเลยแล้วก็ต้องการจะทำอะไรอันดับแรกต้องรู้แล้วจะทำอะไรจะทำหมู่บ้านจะทำอพาร์ตเมนต์จะทำคอนโดขายจะจัดสรรที่ดินแต่ละรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปข้อกำหนดมันก็จะแตกต่างกันไปอย่างเช่นถ้าทำหมู่บ้านมันก็จะมีหมู่บ้านที่เข้าจัดสรรไม่เข้าจัดสรรจัดสรรเล็กกลางใหญ่เล็กพิเศษขอบเขตของการใช้ที่ดินก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
เป็นอพาร์ตเมนต์ก็แตกต่างกันไปอีกระยะล่นระยะ setback อะไรพวกนี้อีก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยครับถ้าเขาจะเอาจริงเนี่ยเขาจะ research ข้อมูลแบบนี้มาเบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่
เอออ่ะสมมุติว่าจะทำหมู่บ้านสัก40หลัง39หลังไม่เกิน40หลังอย่างเงี้ยจะรู้แล้วว่าหมู่บ้านเนี้ยจะเป็นหมู่บ้านเดียวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าจะเป็นอะไรแล้วเสร็จแล้วเขาจะเคาะตัวเลขมาหมดแล้วว่าเขาจะได้กี่ unit แล้วต้องการประมาณกี่ไร่อาจจะแบบ8ถึง10ไร่3ถึง5ไร่อะไรพวกนี้ใช่ไหมมาเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ใช่เขาจะมีโปรเจกต์อะไรเรียบร้อย
อะไรประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโยนคำถามไป คือถ้านายหน้าตอบไม่ได้ก็ให้เอะไว้ในใจก่อน
อือฮึ
ว่าบางทีเขาไม่ได้ติดคนซื้อตัวจริง
อ่ะตะไว้ก่อน
นั่นแหละค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่มินจะถามบ่อยๆ ก็คือว่า
อืมอืม
โซนที่นายทุนน่ะเขาเล็งเอาไว้คือโซนไหนอ่ะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบทุกอำเภอทุกโซน คุณมินนึกออกไหม
ครับ
อ่ะเขาต้องมีในใจอยู่แล้วผ่านการสำรวจ โดยเฉพาะนักลงทุนที่จะลงทุนเงินปริมาณเยอะๆอะค่ะ อย่างยกตัวอย่างของมินอะส่วนใหญ่ของมินอะคนซื้อมินจะติดแบบพวกบริษัทมหาชน
อ่าฮะ
หรือบริษัทที่
อ่าฮะ
มีตัวแทนลงมาจัดซื้อที่ดินโดยเฉพาะอะมินก็จะคุยสรุป เราก็จะใช้วิธีการเปิด Google Map เลยนะ แล้วเราก็จะวงกันเลยว่าถนนเส้นไหนจากตรงไหนไปตรงไหนที่เขาต้องการ
อือฮึ
เข้าซอยระยะทางได้เท่าไหร่ ต้องมีไฟ3เฟส หรือว่าต้องมีการทำประชาพิจารณ์อะไรเงี้ย
อือฮึ
เราต้องถามลงรายละเอียดให้เยอะ
อือฮึ อันเนี้ยเริ่มเป็นแบบตั้งไข่จริงๆแล้วอันเนี้ยจำไว้เลยนะครับมือใหม่อันเนี้ยคือตั้งไข่จริงๆเพราะว่าอย่างที่คุยกันเลยว่ามันไม่ได้อยู่ดีๆมาแล้วเดาๆมาเหวี่ยงอะว่าที่ดินมันเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่ามีใครได้ข้อมูลมาว่าให้หาที่ดินให้หน่อยขนาดเท่านี้ถึงเท่านี้อยู่ในโซนนี้ให้ถามกลับไปว่า
ใช่ จะทำอะไร งบเท่าไหร่
นี่ไง
แล้วต้องการโซนทำเลตรงไหน
เออ นี่เป็นไงอันนี้ก็คืออันดับแรกที่เราเริ่มหาที่ดิน
อืม ใช่ค่ะ
มันจะมีเมื่อกี้มีโค้ชมินบอกศัพท์มาหนึ่งคำมันมีนายหน้าที่ติดทุน
ค่ะ
แล้วก็นายหน้าที่
ติดเจ้าของทรัพย์
อ่ะลองอธิบายนายหน้าที่ติดทุนกับนายหน้าที่ติดเจ้าของทรัพย์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่ามันแตกต่างกันยังไงฮะ
จริงๆก็ค่อนข้างจะตรงตัวนะคะ
อืม
นายหน้าที่ติดเจ้าของทรัพย์อ่ะก็คือคนที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าของทรัพย์ให้ดำเนินการขาย โดยทั่วไปอ่ะจะมีการทำสัญญา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสัญญาปิดให้นายหน้าขายรายเดียว หรือว่าทำสัญญาเปิดให้นายหน้าขายหลายเจ้า
อืม
แต่มีการตกลงค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่นอะไรทุกอย่างชัดเจนกำหนดราคาขายที่ชัดเจนทำสัญญาไม่ใช่ว่า
อืมฮึ อืมฮึ
fix ค่าคอมอย่างเดียวนะแต่เป็นการล็อกราคาขายด้วย
อืม อืม
มีน่ะเคยเจอแบบว่ายังไม่ทำสัญญานะคะโทรไปบ้านหลังหนึ่งโทรไปวันที่หนึ่งเราก็ต้องปลอมตัวเป็นแบบว่าคนจะซื้อก่อนมีจะใช้วิธีการสืบเนาะ
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
วันแรกมินโทรไปถามว่าบ้านหลังนี้ขายเท่าไหร่เขาบอกว่าอ๋อขายอยู่ที่3.5 ล้าน
อืมฮึ
อีกวันหนึ่งโทรไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเอาอีกเบอร์หนึ่งโทรไป
อืม
ราคาเปลี่ยน3.7 ล้าน
อืมฮึ
เนี่ยคือธรรมชาติของเจ้าของอะค่ะพอเห็นว่ามีคนโทรมาเยอะๆเขาก็จะรู้สึกว่าของเขาดีหรือเปล่าเนี่ยมีคนโทรมา
มันเหมือนว่า ขออีกหน่อยขออีกหน่อย อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาก็จะเพิ่มราคาแบบนี้นายน่าจะทำงานยากเราจึงจำเป็นต้องทำสัญญาเพื่อที่จะล็อกราคาขายว่าราคานี้จะให้เวลากี่เดือนในการทำการตลาดขาย
อืม อืมฮึ อืม อืมฮึ อืมฮึ
อันนี้นายหน้าติดเจ้าของทรัพย์เนาะส่วนนายหน้าที่ติดทุนนะคะก็คือติดคนซื้อได้รับออเดอร์มา
อืมฮึ อืม
ก็คือได้รับออเดอร์จากทางบริษัทต่างๆหรือคนที่เขามีความต้องการที่จะซื้อที่ดินหรือว่าซื้ออสังหาประเภทต่างๆอะค่ะมันจะมีการกำหนดสเปคกำหนด budget อย่างเงี้ยมาชัดเจนแล้วกลุ่มเนี้ยก็จะมาทำการเสาะหา
อืม อืมฮึ
แต่โดยทั่วไปเท่าที่มินเจอคนที่ติดทุนจะไม่ได้เป็นนายหน้านะแต่จะเป็นพนักงานในบริษัทนั้นๆนะคะเป็นคนเสาะหา
อืมฮึ อืมฮึโอ้โห
แล้วเขาก็ติดต่อมาทางนายหน้าที่เป็นคนที่ติดเจ้าของทรัพย์นั่นแหละ
อืมอืม อืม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 โอเคนี่ก็ความแตกต่างระหว่างนายหน้านะ มาถึงคำถามต่อไปครับวันแรกเนี่ยครับ Day one เลยสมมุติว่าน้องๆเพื่อนๆในเพจเนี่ยครับต้องการจะเริ่มต้นอาชีพนายหน้าวันแรกเนี่ยเราต้องเริ่มทำอะไรกันก่อนครับ
วันแรกอะคะถ้าให้มินแนะนำนะ
เนี่ยดูคลิปเนี่ยไปปุ๊บอยากเป็นนายหน้าเลย
อ่ะ ถ้าตั้งใจแล้วว่าจะทำแน่ๆ step แรกเลยอะให้เราเลือกก่อนว่าเราจะเลือกทำเลพื้นที่ทำงานของเราอะที่ไหนมินเรียกว่าพื้นที่ทำงานเดี๋ยวมันจะลิงก์กับการทำฟาร์มคือเหมือนถ้าเราปลูกผักแบบว่าใส่ปุ๋ยดีๆอะอนาคตมันก็เก็บผลผลิตได้การที่เราเลือกพื้นที่อะค่ะเราก็ต้องแบบเชี่ยวชาญในพื้นที่ไงพอวันหนึ่งที่เราเชี่ยวชาญมากพออะรายได้มันก็จะกลับเข้ามาหาเราต่อเนื่อง
อืม พื้นที่ทำงาน อื มนะ อืม โอเค
เหมือนการทำฟาร์ม